เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคลพึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ร้ายๆที่พบที่เจอ
มาอีกแล้วนะคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
อยากบอกว่าม
ในคราวนี้
ี
ก็จะมาพูดถึงกันเรื่องของชีวิตกันต่อค่ะเพราะว่าจะว่าไปธรรมะของพระพุทธองค์นั้นก็ล้วนแล้วแต่ มุ่งหวังที่จะให้ชีวิตของทุกๆคนนั้นได้พบกับความสุขอย่างแท้จริงหรือว่าอย่างน้อยก็สุขมากกว่าทุกข์และคนเราเนี่ยนะคะดำเนินชีวิตมาในตอนต้นของชีวิตส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงแต่ความเจริญในทางด้านทางโลก แต่พอใช้ชีวิตไปนานๆ เก่งๆกันมากๆนี่บางคนก็ยังบอกเอาตัวไม่รอดก็เลยคิดว่าจะหาทางเจริญในทางธรรมดังนั้นเนี่ยรายการของชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้น่าจะเหมาะที่สุดเลยนะคะกับคำตอบที่ท่านจะได้รับจากพระอาจารย์ปัญญานีลวัณโณเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ชีวิตของคนเราจะประสบความเจริญรุ่งเรืองงอกงามหนึ่งปัจจัยก็คือ มีการกระทำที่ถูกต้อง ในทุกคำว่าได้อะไรมามันต้องเกิดขึ้นเพราะกระทำ มีการกระทำจึงมีผลของการกระทำ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดี ขยันทำก็ได้มาก เกียจคร้าน ก็ไม่ได้ชิ้นอัน ของการงานใดๆดังนั้นคนเราเป็นไปตามการกระทำ พระพุทธเจ้า ท่านก็จะมีข้อ นำทิศทางบุคคลตั้งแต่เบื้องต้น ว่าถ้าในส่วนของชีวิตอยากจะให้ชีวิตเจริญ ทำจิตให้เจริญงอกงามก่อน และจิตจะเจริญงอกงามก็ต้องเอาจิตนั้นไปสร้างส่วนที่เป็น พลังของ จิตหรือเป็นสิ่งที่ทำให้จิตทรงพลัง และไปกำจัดส่วนที่ทำให้จิตเสียพลัง เมื่อมีวันคืนตั้งใจยกระดับจิตให้ทรงพลัง และกำจัดส่วนเสียของจิต จน ทำให้ จิตได้ผ่านการพัฒนาตนพอพัฒนาตนแล้วเนี่ยภูมิของจิตก็สูงขึ้นพลังของจิตก็สูงขึ้น กระแสสภาพของจิต ก็ปรับตัวเป็นไปในทางที่ดีขึ้น พอจิตดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นเพราะชีวิตของคนเราคือกายและจิต เมื่อจิตดีคือชีวิตดี และเมื่อจิตดีจิตคือสิ่งที่เป็นใหญ่เสมอจะคุยก็มีจิตเป็นตัวขับเคลื่อนจะคิดก็มีจิตเป็นตัวขับเคลื่อนจะกระทำก็มีจิตเป็นตัวขับเคลื่อนจะดูจะฟังก็มีจิตเป็นตัวรับการดูการฟังนั้นพอจิตดีแล้วเนี่ยทุกแวดล้อมที่เกี่ยวพันกับจิตมันดีไปหมด นั้นจิตต้องเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งแต่พอจิตมันดีมันเลยกลายมีสิ่งดีๆไปเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งไปหมดดังนั้นทำให้ทุกสิ่งพร้อมจะดีไปหมดเมื่อจิตนั้นดีพระพุทธเจ้าท่านก็จะ เน้นให้บุคคลเนี่ยทำจิตให้ดีให้สะอาดให้ดี ให้อิ่มเต็มด้วยกุศลธรรมให้ดีให้สงบให้ดีให้ฉลาดให้ดี ให้มีคุณธรรมที่ดี พอมันมีคำว่าดีเข้าไปแล้วจิตจึงกลายเป็นจิตที่ดี พอคนเรามีจิตที่ดีจิตเหล่านั้นย่อมนำสุขมาให้ ย่อมนำความเจริญงอกงาม ย่อมสามารถนำพาชีวิตให้อยู่เหนือเรื่องราวมากมายด้วยจิตที่แข็งแกร่งชาญฉลาด ด้วยจิตที่เข้าใจอะไรอันนี้คือ ข้อของการปฏิบัติ แต่การทำจิตเนี่ยมันเป็นข้อที่ เข้าใจได้ว่าทำอย่างไร แต่จะได้รับผลสำเร็จประโยชน์มันอยู่ตรงว่าเราตั้งใจจริงแค่ไหน ที่จะตั้งใจจริงๆว่าตนจะทำจิตของตนให้ดี ทำจิตให้สมบูรณ์ด้วยศีลให้ได้ทำจิตของตนให้เต็มบริบูรณ์ด้วยบุญให้ได้ทำจิตของตนให้ห่างไกลจากบาปให้ชัดเจน เราสามารถตั้งใจจริงแค่ไหนเท่านั้นเองดังนั้นถ้าตั้งใจจริงทำจริงต่อเนื่องจริงเนี่ย พลังของการกระทำมันจึงให้ผลสำเร็จที่ชัดเจน แต่ถ้าการกระทำของเรามันไม่ชัดเจน มีการกระทำที่ไม่ต่อเนื่องที่ไม่จริงจัง มันจะไม่เห็นผลสำเร็จ ของบุญมันจะมองไม่เห็นผลของความดีไม่เห็นผลจากการทำทุกความดี เหมือนคนชอบรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีอันนี้ข้อมูลอันเนี้ยหรือเรื่องราวอันเนี้ยมันมาจากการทำดีที่ไม่ต่อเนื่อง หรือการทำดีที่ยังไม่ถึงดี นั้นผลสำเร็จจากการทำดีมันจึงไม่ให้ความรู้สึกว่าได้ดีจากการทำดีบางคนก็เลิกไปเลย แต่ทุกการทำดี ได้ดีแน่นอนเพียงแต่ว่าทำดีถึงหรือเปล่า ทำดีต่อเนื่องแค่ไหนทำดี ด้วยขอบเขตของการกระทำอะไร ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความดีมันควรจะทำให้ครอบคลุม ในหลายแง่มุม ทั้งความดีในด้านการคิดการพูดการกระทำการใช้ชีวิต ความดีในแง่ของเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อสังคม เพื่อศาสนาหรือไปถึงเพื่อโลกทุกอย่างที่เป็นความดีเมื่อทำไปแล้วมันมีแต่ ทำให้จิตของตน ได้รับผลคือ พลังความดีด้วยกันทั้งนั้นดังนั้น ข้อของคำว่าปฏิบัติเนี่ย ถ้าในส่วนเว้นบาปสร้างดีสร้างกุศลเนี่ยเรารู้กันมานานแล้ว แต่สิ่งที่คน จะเข้าใจแจ่มชัดหรือได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์มันอยู่ตรงการลงมือกระทำและคำว่ากระทำในด้านเว้นบาปสร้างกุศลเนี่ยมันจะให้ผลชัดจริงๆเมื่อทำต่อเนื่อง และทำในสิ่งที่มีสาระ และชาญฉลาดในการจะกระทำด้วย ถ้าไม่ชาญฉลาดในการกระทำบางทีต้องทุกข์กับการไปทำดียังมีเลย และถ้าไม่ฉลาดในการกระทำบางทีไปทำบุญแล้ว ทำให้สิ้นเปลืองมากได้ผลของความอิ่มใจน้อยก็เยอะแยะเลยดังนั้นแค่คำว่าทำดีก็ยังจะต้องรู้จักฉลาดกระทำ รู้จักประมาณในการกระทำและสิ่งสำคัญคือต้องตั้งใจชัดเจนว่าจะต้องทำให้ต่อเนื่อง และสิ่งสำคัญกว่านั้นคือต้องตั้งความตั้งใจว่าทำดีเพื่อยกระดับจิตให้ดีขึ้น ไม่ได้ทำดีเพื่ออะไรทั้งสิ้น ทำดีเพื่อจิตใสขึ้นทำดีเพื่อจิตอ่อนโยนขึ้นทำดีเพื่อจิตเย็นขึ้นทำดีเพื่อจิต แข็งแกร่งขึ้น และเมื่อจิตกลายเป็นอิ่มขึ้นอ่อนโยนขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยมีพลังขึ้นเนี่ย จิตที่เป็นอย่างนี้ จะนำพาความเจริญมาให้เอง จิตที่สมบูรณ์แบบอย่างนี้ จะไปแสวงหามรรคผลนิพพาน ก็จะประสบความสำเร็จ จิตที่งดงามสมบูรณ์แบบอย่างนี้จะไปประกอบอาชีพอะไรก็มีพลัง นั้นก่อนจะทำอะไรทั้งปวงเนี่ย การทำให้จิตกลายเป็นจิตที่ทรงพลังและมีคุณภาพมันจึงเป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นและเป็นหัวใจสำคัญของคำว่าประสบความสำเร็จ หลายคนเกิดมาประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเขาได้จิตที่ทรงพลังมาเกิดเลยเขาเกิดมาเขาถึงพร้อมด้วยความเป็นคนแข็งแกร่งฉลาดมีรายละเอียด ที่มากกว่าใครเขาจึงประสบความสำเร็จ บางบุคคลประสบความสำเร็จน้อยเพราะอินทรีย์คือกายและจิตของเขาเนี่ยมีข้อย่อหย่อนกว่ามีพลังน้อยกว่าศักยภาพอ่อนกว่าความสำเร็จก็น้อยกว่าดังนั้น ข้อคำว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยพระเจ้า ท่าน ให้บุคคล จัดการที่ต้นตอคือตัวชีวิต ยกระดับจิต ยกระดับสติปัญญา ยกระดับพลังของชะตาด้วยการ ทำจิต ให้เปลี่ยนไปด้วยบารมีและกุศลธรรมให้ดี การทำอย่างนี้การปฏิบัติสิ่งนี้เนี่ยก็คือการพาตัวเองไปสู่ ความสุขความเจริญ ไม่ใช่นั่งรอหรือนั่งอธิษฐานเพื่อให้สิ่งดีๆมาหาตัวเองพระพุทธเจ้าจะไม่ให้เป็นแบบนั้น นั้นใครก็ตามอยากให้ชีวิตรุ่งเรือง ท่านสอนให้ทำชีวิตให้มีพลัง และคำว่ามีชีวิตที่มีพลังคือทำให้จิตมีพลังนั่นเอง และจิตจะมีพลังก็เมื่อเอาจิตไปเว้นบาปไปทำดีไปสั่งสมบารมี จนจิตกลายเป็นจิตที่ เปลี่ยนปรับตนให้ภูมิสูงคุณธรรมสูงความแข็งแกร่งสูงความสะอาดบริสุทธิ์สูงความเยือกเย็นสูงสติสัมปชัญญะสูง จิตที่สูงในทุกด้านแบบนี้ย่อมเป็นจิตที่ทรงคุณภาพในการจะอยู่คนเดียวอยู่กลางผู้คน อยู่กลาง กิจภาระอยู่กลางพยันตราย อยู่กลางความคาดหวังทั้งหลายจิตที่ดีแล้วทำอะไรก็ได้ทั้งหมด นั้นใครอยากมีชีวิตที่ดีก็หันไปทำจิตให้ดี
ท่านผู้ชมคะ ชีวิตของเราจะเจริญพร้อมกันทั้งทางโลกและทางธรรมนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ขอเพียงแต่เมื่อมีความรู้แล้วลงมือปฏิบัติเท่านั้นเองนะคะและนั่นก็เป็นธรรมะที่เราได้จากพระอาจารย์ปัญญานีลวัณโณกันในวันนี้ค่ะ ติดตามรับชมกันได้อีกนะคะต่อไปสำหรับพระอาจารย์ที่จะมาเมตตาให้ธรรมะกับพวกเราอีกในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ